เปิดเทอมนี้ออมสินให้กู้รายละ หนึ่งหมื่น นะครับ ดอกต่ำไม่ต้องมีคนค้ำผ่อนนาน สิบสอง เดือนครับ นายกเป็นห่วงภาระผู้ปกครองช่วงเปิดเทอม ก็ได้สั่งเดินหน้ามาตรการลดใช้หนี้นอกระบบ ให้ยื่นกู้กับธนาคารออมสินได้ผ่านแอป Mymo ครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผย ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้แสดงความห่วงใยต่อผู้ปกครองทั่วประเทศ ที่กำลังเผชิญกับภาระค่าใช้จ่ายในช่วงเปิดภาคเรียนใหม่ วันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ จึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้เร่งออกมาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ ซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังได้ประสานกับธนาคารออมสินนะครับออกมาตรการสินเชื่อใหม่ภายใต้ชื่อ สินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอม เพื่อช่วยผู้ปกครองให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องพึ่งพาหนี้นอกระบบที่มักคิดดอกเบี้ยเกินกฎหมายครับ โดยรายละเอียดของสินเชื่อนั้นนะครับ วงเงินนี้กู้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อราย ดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนจ่ายได้นาน สิบสอง เดือนนะครับ ก็ตกเดือนละประมาณ แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาท รวมทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยแล้ว ซึ่งไม่ต้องใช้หลักประกันหรือคนค้ำนะครับ ขอแค่เป็นผู้ที่มีอาชีพ มีรายได้ และมีที่อยู่อาศัยที่ชัดเจนครับ สำหรับการสมัครนั้นสมัครง่ายๆครับ ยื่นผ่านแอปพลิเคชัน Mymo หรือจะไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ เพื่อขอคำแนะนำ โดยจะเปิดให้ยื่นกู้ได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ และท้ายนี้นะครับ นายคารมก็เน้นว่ารัฐบาลนั้นต้องการลดภาระของประชาชน และป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อดอกเบี้ยแพงจากเงินกู้นอกระบบ พร้อมผลักดันให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคนนั้นมีโอกาสได้เรียนต่ออย่างต่อเนื่องครับ ไม่สะดุดเพราะปัญหาเรื่องการเงิน